อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับ Let's Go ทู ทู โฟร์ นะครับ ผมกันตธรรมราชวรพานุสิทธิ์แล้วก็คุณอัธาในเรือหรือคุณแอะนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เรามาลองสัมผัสกับรถ Mazda CX สามสิบ
ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็น crossover เอส ยู วี คันล่าสุดจากค่าย Mazda
ครับ
นะฮะ ที่เพิ่งออกมาทำตลาดได้สักระยะหนึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ครับ ครับ เสียดายที่จังหวะไม่ดีตรงช่วงโควิดพอดีนะครับไม่งั้นรถคันนี้คือคนคนเขาก็เฝ้ารอมาตั้งแต่สมัยเปิดตัวที่โตเกียวมอเตอร์โชว์แล้วนะครับเขาก็ไปสัมผัสตัวจริงกันมาแล้วนะครับแล้วก็รอว่าเออตัวเนี้ยมันจะเป็น
ครับ อืมนะ
segment ที่แทรกกลางระหว่าง ตัว Mazda CX สาม
ครับ
กับ ซีเอ็กซ์
ซีเอ็กซ์
ไฟว์
ห้าครับ
นะครับเขาก็เป็นเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาเพราะตัวเนี้ย ใช้แพลตฟอร์มของ Mazda สามนะครับ Mazda สามตัวล่าสุดเลยนะครับถ้าที่มาสัมผัสนะครับตัวนี้เราก็วิ่งกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับของ
ครับ
CX สามสิบ นะครับ คือมาตรฐานการ handling ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานของ Mazda ที่ผมว่าอยู่ในระดับแถวหน้าของรถญี่ปุ่นด้วยกันแล้วนะครับก็ใกล้เคียงรถยุโรปแล้วผมว่าเขาทำมาได้ดีตัวนี้ก็ผมความรู้สึกผมว่ามันมันนุ่มนวลกว่าตัว
อืมเนี่ย
Mazda สามที่เคยขับมานะครับก็กำลังดีเลยผมว่ากำลังชอบว่าเออมันนุ่มด้วยและเกาะเกาะถนนเนี่ยไม่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องของเกาะของ
ครับ
Mazda นะครับแต่ว่าอ่า Mazda สามความเห็นส่วนตัวว่ามันมันจะแข็งไปนิดนึงสำหรับรถใช้งานแต่ว่าออกแนวสปอร์ตนะครับการขับมันดีแน่นอนแต่ว่ามันจะแข็งแต่ตัวเนี้ยเออนั่งสบายแล้วก็ขับขับไม่เหนื่อยนะครับขับขับสบายแล้วก็การเก็บเสียงเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราชอบการเก็บเสียงทั้ง
ครับ
ทั้งจากภายนอกเข้ามาแล้วก็
เสียงลมเสียง
การเสียงลมต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยการเก็บเสียงนี่ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ
สำหรับคันที่เรามาทดลองสัมผัสกันนี้เป็นรุ่นท็อป
ครับ
นะฮะซึ่ง
มีซันรูฟมีเครื่องเสียง Bose นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เตือนต่างๆค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับให้มาเยอะ
ครับ ต้องยอมรับกันนะครับว่า Mazda เนี่ย อืมทำรถได้ ได้พลิกบุคลิก
ครับ
ไปจากเดิมนี่เยอะมาก
ครับ
ใกล้เคียงเรียกว่าใกล้เคียงความเป็นยุโรปเลยอะ
ใกล้เคียงยุโรปแล้วนะฮะครับใกล้เคียงแล้วการช่วงล่างนี่ผมว่าใกล้เคียงแล้วหลับตาขับนี่ผมว่านี่ก็เป็นรถยุโรปแล้ว
ครับ
คือช่วงล่างนี่เขาเขาเซ็ตมาดีมากนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายความนุ่มนวลดีเลยนะครับ
แต่ว่าสำหรับเรื่องเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ย ตอนนี้อ่าเราจะเห็นเครื่องยนต์ตัวนี้ซึ่งเป็นเครื่องเบนซิน สองพัน ซีซี
ครับ
นะฮะ เราจะเห็นอยู่ใน
ตั้งแต่ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เปิดตอนแรกเรื่องจะเป็น ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวแรกนะครับแล้วก็มา
ครับ
Mazda สามใช้กันหลายตัวมากนะครับคือตัวนี้ใช้มานานแล้วก็มีการอาจจะก็มีการปรับปรุงบางจุดนะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยอันเดียวกันนะครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าจุดดีอย่างหนึ่งของการแชร์เครื่องยนต์ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ย
ครับ
คือต่อไปอะไหล่จะหาง่าย
ฮะอะไรเยอะแน่แล้วเพราะรุ่นรุ่นทุกรุ่นต้องใช้รุ่นนี้นะครับ
นะฮะ ครับ
แต่เสียดายที่ตัวนี้ไม่มีดีเซลมาให้นะครับ เป็นเป็นเบนซินล้วนๆเบนซินสองพันนะครับ
อ่า ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด
ครับก็คือเซต
ขับเคลื่อนสองล้อหน้า
เซตเดียวกันกับพวก CX-ห้า นะครับ อาจจะอัตราทดไม่เหมือนกันแต่ว่าพื้นฐานเดียวกันนะครับ
อ่าฮะ ครับ แล้วก็ในพวกอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็จะมี อ่า มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ
เบรกโฮนะครับอาร์โฮให้
มีออโต้โฮให้นะครับ แล้วก็จอนี่ก็จะเป็นจอรุ่นใหม่
ครับ
ซึ่งก็ต้องทำความรู้จักกันนิดนึงนะฮะสักพักหนึ่ง
ที่ชอบก็คือมันมีมีความเร็วหน้าปัดความเร็วที่ฉายฉายเป็นเป็นตัวเลขขึ้นที่หน้าจกเนี่ยตัวนี้ดีนะครับเพราะเราขับเนี่ยเราเราไม่ต้องละละสายตาจากถนนนะครับ
ขึ้นที่กระจก
แล้วก็สามารถรู้ความเร็วแล้วก็มองมองได้ค่อนข้างเคลียร์นะครับ
ครับ
ไม่ต้องมาก้มลงที่ตอนที่หน้าปัดนะครับ
เพราะว่าของเดิมอย่างใน Mazda สาม หรือ CX สาม รุ่นเก่าๆจะเป็นไอ้แผ่นสกรีน
ครับ ใช่ใช่อ่ากลางขึ้นมาใช่
กลางขึ้นมาจากหน้าปัดนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ใช้เป็นยิงขึ้นกระจกมองหน้าเอ้ยกระจกบังลมหน้าเลย
ครับ ครับ
นะฮะ ก็ผมว่าจุดหนึ่งนะฮะที่ทำให้ CX สามสิบ เนี่ยได้รับความสนใจจาก อ่า สาธารณชน
ครับ
มากๆก็คือหนึ่งเรื่องของรูปร่างหน้าตา
ครับ
สองเรื่องของราคา
ครับ
นะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะผมว่าค่อนข้างจะคุ้มค่า
ก็ไม่มีหนีตัวเก่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คือราคาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สู้ได้ สู้คู่แข่งได้ แล้วก็คุณภาพรถเนี่ย ผมว่าบางบางจุดก็หลาย ๆ จุดเลยที่เหนือคู่แข่งนะครับ
ครับ แต่ก็มีบางจุดที่อาจจะต้องปรับปรุงกันนิดนึงนะครับอย่างเช่นเรื่องเครื่องปรับอากาศเนี่ย
ใช่ ครับ
นะฮะ ก็รู้สึกว่ามันจะ
ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ แต่ก็เย็นนะแต่ว่าไม่ฉ่ำมากเท่าไหร่
ครับเห็นแต่ว่าไม่ฉ่
ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับ Mazda CX สามสิบ
ำครับ
ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ผมว่าให้ไปลองสัมผัสกันดูก่อน
ลองขับมาดูนะครับสำคัญผมว่าโดยรวมๆก็ถือว่ารถในล้านหนึ่งเนี่ย
นะครับ
มีเงินล้านหนึ่งนิดอ่าตัวตัวตัวเริ่มต้นไม่ถึงล้านนะใกล้ๆล้าน
อืม
แต่ว่าตัวตัวกลางก็ล้านต้นๆ
ครับ
ตัวท็อปก็ล้านประมาณล้านสองนะครับ ก็ถือว่า รถล้านหนึ่งได้ขนาดนี้ผมว่าพอใจนะแต่มาดูคุณภาพรถที่ที่ค่อนข้างครบทีเดียว
อืม
และอุปกรณ์ความปลอดภัยนี่เยอะมากนะครับอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยนี่ให้มาเยอะมาก
ครับ
โดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยให้มาโอ้โหมากมากมายเลยนะครับ
ครับ นั่นก็คือ Mazda CX สามสิบ
ครับ
ที่เรามาสัมผัสกันในวันนี้ครับ
ครับ